ลูกๆกำลังขี้สวยๆเลยจ้า ดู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  เล่นขี้จะเล่นขี้มาเก็บขี้กันของดีปะนี่ดูค่ะ นะคะ มีสองบ่อมีสี่บ่อ เก็บบ่อนี้ก่อน มา ร่อนขี้กันจ้ะ ร่อนขี้น้องเดือนนะ เราก็จะทำการร่อนเห็นไหม ตรงที่เราร่อนแล้วนะคะ เป็นอย่างนี้ เราจะทำการร่อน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  ร่อนจนเหลือแบบ จนให้มันแบบออกไม่ได้แล้วนะ ร่อน นะคะ นี่นะคะเราร่อนแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ร่อนก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะ จากที่เราร่อนแล้วนะคะเป็นมูลไส้เดือนงามๆเลย เห็นไหม มูลไส้เดือนนะคะใส่อะไรก็งามนะคะใส่พืชใส่ผักอะไรก็สวยก็ได้นะคะ ใส่บอนสีก็สวยนะเห็นไหม งามๆเลย จ้ามูลไส้เดือนบ้านแสนรักจ้ะ จากสวนหลังบ้านแสนรักนะจ๊ะ เลี้ยงเองใช้เองนะคะ สวยมาก น้องๆที่ออกมาได้สวยมากเลยค่ะ เป็นมูลไส้เดือนจ้ะ